ค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ เอฟ ซี คนเมืองเกินกับ เอฟ ซี สารคามเนาะค่ะเนาะไปมือน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าศุกร์ที่ยี่สิบสามเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแอดได้รับการติดต่อจาก เอฟ ซี สารคามกับ เอฟ ซี คนเมืองเกินแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนำกันเลยเนาะก่อนสิลงของมือนี้ไปไปมือมือคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี สารคามที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะพลาดกับท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี สารคามพลาด เอฟ ซี คนเมืองเกินเข่าที่เก่าเนาะค่ะเนาะวิ่งลูดที่เก่าเอาก็ยังถือว่าเขาอยู่เนาะค่ะนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปเมืองน้ำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นที่ส่งมามื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะไปเมืองพร้อมกันเลยค่ะดูพร้อมกันเลยค่ะดูพร้อมกันเลยนะคะของ เอฟ ซี คนเมืองเกินเพื่อนให้ตัวรูดนะคะเนาะวิ่งรูดวิ่งรูดบนแปดกับศูนย์ตัวเจาะจับคู่ให้มีแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองวิ่งรูดล่างวิ่งรูดล่างเก้ากับสามนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวจับคู่ของเพิ่นคือเก้าหนึ่งเก้าสองสามหนึ่งสามสองสามสี่อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกินเนาะค่ะเนาะเพื่อนในวิ่งรูดที่แปดกับศูนย์อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแปดหนึ่งกับแปดสองอันนี้ตัวร่องแปดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองส่วนวิ่งรูดล่างนะคะเพิ่นให้ที่เก้ากับสามตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าสองตัวนี้จะเป็นตัวร่องเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เข้ามาเจอคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไปเลยนะคะสายวิ่งสายรูด เอฟ ซี ของคนเมืองเกินนะคะเพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดกันลงให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบแล้วแคปหน้าจอเลยค่ะ เอฟ ซี คนเมืองเกินเพิ่นก็ฝากขอโทษขออภัยท่านผู้ชม เอฟ ซี มาพร้อมกับเพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่เข้าว่าซั่นค่ะท่านผู้คืนนี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดสุดๆแล้วเด้อ คันบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมค่ะมันก็บ่เป็นหยังเขาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะอาจารย์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ อาจารย์ก็ บ่เป็นหยังค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะสู้ต่อไปค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เอ่อมึงตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี คนเมืองเกินแล้วไปเมืองตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี สารคามเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี สารคาม เอฟ ซี คนเมืองเกินเอ่อ อี พี นี่เป็น อี พี ที่ยี่สิบแปดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าต่อไปเป็น เอฟ ซี คนเมืองเกินเอ้ย เอฟ ซี สารคาม เอฟ ซี สารคามนะคะ เอฟ ซี สารคาม เป็น อี พี ที่สิบสาม เขียนหลายๆสีจักหน่อย อี พี ที่ เอา อี พี ที่สิบสามนะคะ อี พี ที่สิบสาม ขีดเส้นใต้ก่อน นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อ เอฟ ซี สารคามเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางประจำวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่นให้วิ่งรูด วิ่งรูดบนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดบนล่างสี่กับสาม สี่กับสาม เอ่อเพิ่นจับคู่ให้ สามศูนย์ สามเก้า สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ แปดสามนะคะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี สารคามลาวพัฒนา อี พี ที่สิบสามนะคะ วิ่งลูดบนล่าง สี่กับสามค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะตัวเน้น ตัวรองของเพิ่นก็มีสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าศูนย์ แปดสามเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี สารคามเพิ่นก็ว่า งวดที่แล้วบ่เข้าคือเมื่อคืนนี่บ่เข้า เพิ่นก็ขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่า ก็ขอโทษหลายๆที่บ่เข้า มื้อนี้สิพยายามเพิ่นบอกว่าพยายามแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะจัดเลยค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางเป็นของธรรมดาเป็นเลขสูตรของเพิ่นก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากแล้วสิเข้าหลายก็หลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้นะคะ ขอให้แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางของ เอฟ ซี สารคาม กับ เอฟ ซี คนเมืองเกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ วันศุกร์นี้สองทุ่มครึ่งเราจะมีเฮไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะตัวเลขแนวทางของเพิ่นแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาพบพ้อคลิปนี้ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ด เอ่อพัฒนาสูตรสุดวิสัยแล้วนะคะเพราะว่าเพิ่นก็อยากให้ตัวเลขแนวทางของเพิ่น ปังๆให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีชัย ให้มีโชคมีลาภไปคือกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับท้ายคลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจน กับ ถ้าแอดเว้าอีหยังที่บ่ถูกหูบ่ถูกต้องลองคอก็ขอกราบขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็ขออย่าถือโทษโกรธเคือง ถ้าสมมุติว่า แอดต้องปรับปรุงตัวใด หรือสิพัฒนาตรงใดเพิ่มเติมท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเนาะแอดพร้อมที่สิพัฒนาพร้อมที่สิรับฟังพร้อมที่สิปรับปรุงเพื่อให้ช่องได้ พัฒนา เพื่อท่านผู้ชมจะได้มีโชคมีชัยจะได้มีความสุขในการที่เขามาเมือง คลิป ทุกๆคลิปในช่องเจ๊นางนำโชคเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชม ขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและก็ดูแลแอดมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนากับฮานอยของ อาจารย์สมยศกับลุงหมานเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ